เคล็ดลับการทำผัดพริกแกงกระดูกอ่อนให้ไม่เหนียวเคี้ยวง่ายได้ถั่วฝักยาวสีเขียวสดกรอบผัดแล้วสีสวยๆแบบนี้ทำไม่ยากเลยลองเอาสูตรนี้ไปผัดดูนะครับวันนี้ผมใช้กระดูกอ่อน1กิโลนะครับเพราะว่าจะทำเป็น2เมนูมีต้มแซ่บแล้วก็ผัดพริกแกงใส่ถั่วฝักยาวครับเพราะฉะนั้นจะนำกระดูกอ่อนมาต้มก่อนครับตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดถ้าใครมีหอมหัวใหญ่ก็ใส่ลงไปด้วยนะครับ เพิ่มความหวานให้กับน้ำซุปถ้าเป็นกระดูกอ่อนเนี่ยผมจะใส่ซุปก้อนลงไปสัก1ก้อนแต่ถ้าเป็นเล้งเนี่ยไม่ต้องครับเกลือป่นกระดูกอ่อน พอน้ำเดือดมีฟองก็ช้อนออกให้หมดนะครับ ช้อนฟองเสร็จแล้วก็หรี่ไฟอ่อนสุดปิดฝาแง้มไว้ต้มทิ้งไว้ประมาณ50นาทีถึง1ชั่วโมงนะครับต้มกระดูกอ่อนมาได้50นาทีครับเดี๋ยวมาดูกัน เราต้มไฟอ่อนๆได้น้ำใสๆแบบนี้นะครับพอได้แบบนี้แล้วเราจะไปทำเมนูไหนก็ได้แล้วครับ กระดูกอ่อนของเราที่เราต้มจนสุกได้ที่แล้วครับเรามาผัดกันเลยครับตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันครับผมใช้เป็นน้ำมันหมูนะครับน้ำมันไม่ต้องเยอะตามด้วยพริกแกงเผ็ด ครับพริกสดหั่นแฉลบใส่ไปตอนนี้เลยครับใส่ไปก่อนเลย วันนี้นี่หมูเราสุกแล้วนะครับ วิธีนี้ผัดง่ายครับเราต้มหมูทีเดียวเราทำได้หลายเมนูเลยคั่วพริกแกงให้หอมก่อนครับ เสร็จแล้วใส่น้ำต้มกระดูกหมูลงไป เร่งไฟขึ้นมาครับปรุงรสด้วยน้ำปลาซอสหอยนางรม น้ำตาลมะพร้าว ผงปรุงรส คนให้น้ำตาลละลายหน่อยต้องเป็นน้ำคลุกคลิกหน่อยนะครับเวลาเราผัดมันถึงจะอร่อย เสร็จแล้วเราก็ชิมรสนะครับให้ได้ตามชอบแล้วก็เร่งไฟแรงแบบนี้เลยครับเราจะใส่ถั่วฝักยาวก่อนนะครับเพราะว่าหมูเราสุกอยู่แล้วถั่วฝักยาวจะได้ไม่ดำนะครับเหมือนเราลวกถั่วฝักยาวในน้ำแกงเนี่ยครับ มันจะได้เขียวสวยสดกรอบนะครับใส่กระดูกอ่อนลงไป ตามด้วยใบมะกรูดเลย ไฟแรงเลยครับ ปิดท้ายที่หัวกะทิหรือว่านมสดนะครับ ปล่อยให้น้ำแกงเนี่ยมันซึมเข้ากระดูกหมูสักหน่อยนะครับเพราะว่ากระดูกหมูนี่เราเปื่อยได้ที่แล้วครับกระดูกอ่อนเนี่ยให้น้ำแกงมันซึมเข้าสักแป๊บหนึ่งมันจะได้รสชาตินะครับพอได้ประมาณนี้ครับน้ำเหลือประมาณนี้โอเคเลยน้ำนี่ปรับเอาตามชอบนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โต๊ะครับ ผัดพริกแกงกระดูกอ่อนเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันดู รสชาติเผ็ดกำลังดีเลยครับมีความเข้มข้นมีความนัวเนื้อเปื่อยนุ่มแล้วก็กระดูกอ่อนนี่กรุบๆเคี้ยวมันเคี้ยวเพลินจริงๆครับกับข้าวสวยร้อนๆนะครับเมนูนี้สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ